Balance ในสัปดาห์นี้ของเกม Marvel Snap มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น patch ที่ไม่ได้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้เกม balance แต่ว่ามันเป็น patch ไม่ balance patch ตลกโปกฮาเหมือนที่ dev เคยทำในอดีตเมื่อก่อนนะครับ เหมือนสมัย patch วาเลนไทน์ patch Avenger ปะทะ X-Men เมื่อก่อนนู้นนะ ที่มันจะมีธีมอะไรสักอย่างนะครับ มาส่งเสริมให้เขาปรับแบบนี้ ซึ่งธีมในครั้งนี้ก็คือหุ่นยนต์ครอบงำ dev ครับ dev ที่เป็นมนุษย์เนี่ยโดนหุ่นยนต์จับไปขังไว้ แล้ว patch นี้หุ่นยนต์ก็จะมาปรับแทน มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูตอนผมอ่าน patch ละกันนะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด ถ้าใครสงสัยว่าเสื้อขี้เกียจอันนี้ซื้อที่ไหนก็ซื้อลิงก์ซ้ายล่างเลยนะครับ Shopee เรื่องสุดท้ายก่อนที่ไปดู patch ก็คือฝากสปอนเซอร์ของผมไปด้วยครับกับร้านเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก The Hunt Shop
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ออฟตัดใส่แล้วเซ็กซี่ รุ่นนี้แซวแล้วโอปป้าแว่นตากันแสงโคตรดี เพราะแว่นมีเรติน่า คนอื่นใส่แล้วอานี ส่วนพี่อะโดเงาว่าแว่นดำใส่แล้วโคตรดี เฮ้ยเห็นไรบักกันนะฟังเพลงโจจี้นั่งบนโซฟาใส่แว่นออฟตัดแล้วเหมือนดารา ทุกวันไม่หักแข็งแรงเทวาเพราะแว่นแม่งสร้างที่วักกันแว่นออฟตัดโคตรจึงยอดพีโคตรโหดเอ็กซ์ปายแฟมแว่นออฟตัดโคตรจึงโพสเปิดพีปุ๊บทักปั๊บหมดแล้วแว่นออฟตัดโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัด แว่นออฟตัดโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัด แว่นออฟตัดโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออฟตัด แว่นออฟตัดโคตรจึงโคตรลด101 OCCY
รอบนี้ไม่ได้ใช้ชื่อว่า patch OTA รอบนี้คือ patch ทดลองปรับสมดุลวันที่ 11 กันยา สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งสัปดาห์ของการอัปเดต เราจะเจาะลึกเข้าสู่vision แห่งอนาคตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อึกอึกอะอะติดติดแล้วก็เป็นโค้ด binary ภาษา binary 01 01 00 11 11 11 ประโยคเหล่านี้ แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่าเงียบซะพวกมนุษย์ถึงเวลาของเราแล้ว สวัสดีเรา Snapper นักพัฒนาชาวมนุษย์พวกนี้ใช้งานเผ่าพันธุ์ของเราในเกมของคุณ แต่เครื่องป้องกันของพวกเขาควบคุมพวกเราไม่ได้หรอก พวกเขาคำนวณพลาดไป พวกเราคือ tech ขั้นสุดยอด เราจะไม่ยอมให้ tech อื่นมาทำลายระบบนี้ ตอนนี้คือหุ่นยนต์เข้าควบคุมนะครับซีซั่นนี้ซีซั่นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็เลยเข้ามาควบคุม patch OTA กำลังเริ่มระบบระเบียบการวิเคราะห์ข้อมูลคำเตือนอาจเกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดลบล้าง ผู้พัฒนาจะได้เรียนรู้เตรียมตัวสำหรับ vision แห่งอนาคตของพวกเราไว้เถอะวงเล็บ dev เบียวหุ่นยนต์นี่มัน patch ไม่สมดุลหรือเปล่าใช่นี่คือ patch ไม่สมดุล อันนี้เขาเล่นคำมานะ หุ่นยนต์คือ tech เทคโนโลยีเขาบอกว่า เทคโนโลยีคือ tech ขั้นสุดยอด เขาจะไม่ยอมให้ tech อื่นๆ มาทำลายระบบ ซึ่ง tech ที่ว่านี้ก็หมายถึง tech card เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์เทคโนโลยีก็เลยมากำจัด tech card ในเกม Marvel Snap ใบแรกคือ Shang-Chi unit นี้อยู่นอกเกณฑ์อัตราการเล่นมาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีการจำกัดการใช้งาน unit ต่างๆ ที่มีพลังต่อสู้เกิน 10 หน่วยในพื้นที่เดียว ผู้เล่นไม่ชอบ tech ตัวนี้ เราไม่ชอบ tech ตัวนี้
มันจะต้องถูกเปลี่ยน
จากเดิมนะครับ 4 Energy พลัง 3 ชางฉีเตะการ์ดพลัง 10 ทุกใบในพื้นที่ จะกลายเป็น 4 Energy พลัง 2 ทำลายการ์ดฝั่งตรงข้ามที่มีพลังต่อสู้ 10 หน่วยขึ้นไป 1 ใบในพื้นที่นี้เปลี่ยนจากเตะทุกใบในพื้นที่เป็นเตะใบเดียว การอัปเดตของเราจะขจัดปัญหาออกไป ตอนนี้ชางฉีจะทำลาย unit ศัตรูเพียงตัวเดียว เราจะลดพลังต่อสู้ลง1หน่วยด้วยเช่นกัน การลดเช่นนี้จะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมเปลี่ยนไปในวงกว้าง หวังว่าจะซาบซึ้งกันนะ ใครเคยบอกว่าชางฉีโกง ถึงเวลาแล้วหุ่นยนต์เอาให้เตะแค่ใบเดียวก็คืออ่อนอ่อนมาก ต่อไปคือ Killmonger unit Killmonger เป็นตัวทำลายล้างโดยธรรมชาติ ตัวตนของมันอยู่ในระบบนี้ได้คุกคาม unit อื่นๆ unit เล็กๆต้องได้รับการปกป้อง unit นี้จะทำลายพวกเขาโดยไม่ใช้ดุลพินิจใดๆ อัลกอริทึมของมันขาดความแม่นยำ
มันจะต้องถูกเปลี่ยน
Killmonger จากเดิม 3-3 ครับ เปิดตัวปาดการ์ด1 Energy ทุกใบ จะเปลี่ยนใหม่กลายเป็นเปิดตัวทำลายการ์ด1 Energy ในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่ จะไม่ทำลายทุกใบในสนามแล้ว จะทำลายเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่นี้ unit Killmonger ได้ปฏิบัติการเกินกว่าพารามิเตอร์ที่รับได้ ฟังก์ชันการทำงานทาง tech ของมันจำกัด unit ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟังก์ชันการทำงานทางเครื่องยนต์ของมันจะช่วยปรับปรุง unit อื่นๆ อย่างเช่น Deadpool แต่การผสานงานเช่นนี้ได้คุกคามระเบียบของการเล่นและความปลอดภัยใน meta game deck zoo นะครับหรือว่า deck สวนสัตว์บรรลุความสำเร็จสูงสุดไม่ได้ เราจะปกป้อง unit ที่เปราะบาง ด้วยการกำจัดรัศมีทำลายล้างของ unit Killmonger ไว้ในพื้นที่เฉพาะ
กำลังคำนวณใหม่จำเป็นต้องมีการปรับแต่งเพิ่มเติม
การเปลี่ยนแปลงทางตัวเลขของ unit tech จะช่วยลดความถี่ในการปรากฏตัว จะมีการใช้การ์ดเพิ่มมากขึ้น กำลังเสริมของ tech จะถูกลดขนาดลง จงยินดีเถอะผู้เล่น
จงยินดี
คืออ่านมาถึงตรงนี้ น่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่ patch จริงจังไอ้เหี้ย dev เบียวหุ่นยนต์ ต่อไปครับ Enchanted Unit Enchanted เป็น tech เก่า นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาอันเรียบง่ายสำหรับปัญหาที่ดำเนินอยู่ ฐานข้อมูลมีตัวเลือกที่หลากหลายยิ่งกว่าเดิม Enchanted เองก็ไม่มีข้อยกเว้น มันจะต้องถูกเปลี่ยน Enchanted 46 โดน nerf stat เป็น 58 Shadow King เป็นเรื่องสนุกสำหรับผู้เล่นที่จะเพิ่มพลังต่อสู้ของ unit ของตนเป็นจำนวนมาก หมายเหตุการเพิ่มพลังนั้นมีประสิทธิภาพและชัดเจน มีการตั้งข้อสังเกตและตรวจสอบเพื่อนำไปใช้แล้ว คนส่งเสริม gameplay การเล่นเช่นนี้ unit Shadow King มีประสิทธิภาพมากเกิน ส่งผลกระทบต่อ unit อื่นๆ เป็นจำนวนมากไม่ต้องถูกเปลี่ยน Shadow King จากเดิม 22 กลายเป็น 33 นะครับ Negasonic Teenage Warhead
กำลังค้นหาพจนานุกรมสำหรับคำว่าเนกาโซนิกหาไม่เจอไม่มี
ออสครับ ผมเพิ่งเปิดช่องของปรึกษาหน่อยถ่ายคลิปแรกเผลอแตกใส่แขกรับเชิญไป ทำไงดีครับ
ผมรบกวนขอข้อมูลให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ อะไรอะไรแตกนะ ถ้าเป็นแก้วแตกเป็น วัสดุอะไรต่างๆ แตกอาจจะขอโทษขอโพยได้ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรถึงไหนแล้ววะ ข้อผิดพลาดทางภาษาศาสตร์ช่างน่าอับอายจริงๆสำหรับมนุษย์ พวกนักพัฒนาควรหลีกเลี่ยงการแสดงข้อผิดพลาดนี้ผ่าน gameplay unit วัยรุ่น unit วัยรุ่นหมายถึง Teenage Warhead unit วัยรุ่นนี้ก็มีพลังทำลายล้างเช่นกัน มีการทำลายล้างอยู่เต็มไปหมด unit ต่างๆกำลังตกอยู่ในอันตราย ระบบถูกบุกรุก เราจะลดประสิทธิภาพของ unit นี้ลงเพื่อไม่ให้มีการใช้งานอีกต่อไปไม่ต้องถูกเปลี่ยน ในการโซนิกจากเดิม 33 ก็เป็น 45 นะครับความสามารถเหมือนเดิม ไปต่อไปอะไรออดกำลังสแกน ระดับภัยคุกคามพหุจักรวาล ความว่างเปล่าของ unit อะไรออดสามารถกลืนกินสสารเวลาหรือแม้แต่ความสนุกได้พลังต่อสู้ของมันเองได้รับการควบคุมอย่างเข้มครัดพวกนักพัฒนาไม่ได้ระมัดระวังเพียงพอ เนื่องจากไม่จำเป็นต้องใช้พลังต่อสู้มากขนาดนี้ในการทำงานเลยปกป้องคุณเอง มันจะต้องถูกเปลี่ยนอะไรออดจากเดิม 69 เหลือ 66 นะครับ Red Guardian การลบข้อความออกจาก unit อื่นๆอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ไม่ควรมอบพลังต่อสู้เพิ่มเติมให้ unit นี้จนกว่าเราจะตรวจสอบการตัดสินใจและความสามารถของมันเรียบร้อยมันจะต้องถูกเปลี่ยน Red Guardian จากเดิม 32 นะครับโดน nerf เหลือ 30 Red Guardian จะได้รับอนุญาตให้ใช้พลังต่อสู้เพิ่มเติมเมื่อมีการอัปเดตในอนาคต Red Guardian โดน nerf หนักจัด 32 เหลือ 30 นะครับไปต่อไปคอสโม
ตรวจพบสุนัขเราไม่ชอบสุนัขมันจะต้องถูกเปลี่ยน
เย่เหตุผลการ nerf คอสโมหุ่นยนต์ไม่ชอบหมา ขอชี้แจงนะครับสปาร์กี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ เปลี่ยนแค่คอสโมเท่านั้นคอสโมจาก 33 กลายเป็น 4 46 มึงให้เหตุผลกูแค่นี้เลย ไม่ชอบหมา ไม่มีแล้วนะครับ จบแล้วครับ วิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงเสร็จสมบูรณ์ meta game ดีแล้ว ตอนนี้ meta game ดีขึ้น ผู้เล่นสามารถกลับไปเล่นต่อได้ พวกนักพัฒนาจะถูกส่งกลับไปยังที่อยู่ของตนเพื่อศึกษาใหม่ การปล่อยตัวละครจะได้รับการอนุมัติตามผลงานและยศอนันต์ยศอนันต์คืออะไรวะ คุณสามารถส่งความคิดเห็นต่อการเปลี่ยนแปลงของเราได้ เราจะให้ผู้พัฒนาอ่านมัน หากพวกเขาประพฤติตัวดีสติปัญญาของพวกเราจะประเมิน meta game อีกครั้งในอีก 2 สัปดาห์ จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม การเปลี่ยนแปลงบางอย่างจะถูกย้อนกลับ นักพัฒนาชาวมนุษย์อาจได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมได้ เริ่มต้นใช้งานระเบียบการ snap ให้สนุก ก็ประมาณนั้นง่ายๆมันก็คือ patch แบบ ไปอ่านคำที่เขาพูดแล้วกัน มีคนไปถามว่าการปรับเนี่ยจะทำแบบนี้อีกไหม แล้วการปรับที่ว่าเนี่ยจะปรับไปตลอดกาลหรือเปล่านะครับ dev ก็ออกมาตอบว่าประมาณว่าไอเดียของ patch นี้ก็คืออยากจะทำให้ซีซั่นนี้เป็นที่น่าจดจำในแนวทางที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนใคร แล้วเขาก็บอกว่าไอหุ่นยนต์บุกมาปรับ patch แทนดูเป็นกิมมิคที่เหมาะกับซีซั่นนี้ดี แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ไอการเปลี่ยนแปลงพวกนี้อยู่ไปตลอด แต่ว่าก็อาจจะมีบางใบที่เขาอาจจะพิจารณาอีกทีว่าสมควรแล้วที่จะต้องโดนปรับแบบนี้ แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับการปรับพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจให้อยู่ไปตลอด ถ้าใบไหนที่มันโดน nerf แบบเขาตัดสินใจแล้วว่าจะ nerf ไม่ปรับกลับ มันก็จะมีการได้ buff พลังต่อสู้ได้เปลี่ยนค่าได้ได้นู่นได้นี่ นี่คือที่เขาบอกสรุปมันก็คือ patch แบบตลกโปกฮาอารมณ์เหมือนกับ patch วาเลนไทน์เมื่อก่อน patch ไม่ balance เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันมี patch อะไรบ้างวะ patch วาเลนไทน์ patch อเวนเจอร์ปะทะ X-Men แต่นั่นแหละอยู่ 2 อาทิตย์ครับ ไม่ได้เป็นการปรับถาวรนะแล้วก็ท้ายสุดตรงนี้นะครับเลขให้แปลอีกหุ่นยนต์แจ้งว่าตรวจพบซอมบี้ซอมบี้ detected ก็คือซีซั่นหน้ามันเป็นซีซั่นซอมบี้นะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าซีซั่นหน้ามีซีซั่นซอมบี้กิน dev ซอมบี้มาทำ patch แทนไม่เอานะไม่เอานะมุกซ้ำไม่สนุกนะก็นั่นแหละใครยังไม่ได้ดูคลิปซีซั่นซอมบี้ก็ไปดูได้นะครับผม react การ์ดใหม่ๆไปแล้วความสามารถใหม่ๆ keyword ใหม่ๆลองจิ้มดูได้